จบแล้วสินะ เรื่องของเราอะ ต้องรับความจริงแล้วใช่ไหม ดูดิ ฝนตกแบบเนี้ย คิดถึงวันเก่าๆเนอะ
ฝนเกือบ
เหมือนวันที่เราเจอกันครั้งแรกไง
แล
เจน้จำได้ปะ
วหมดเวลาที่ฉันจะยืนตรงนี้
รู้ไหม
และเธอจะยืนตรงนี
เจนคือคนที่เราอยากอยู่ด้วยทุก้วันเลยนะ
รู้ว่า
ไม่อยากให้ไปไหนเลย
อากาศหนา วยิ่งทำให้ หนาวสั่น
อยากอยู่ใกล้ๆ
ทำไมวันนี้นั้นไม่เป็นอย่างใจ ภาวนา
ทำอะไรหนุกๆต้องๆด้วยกัน
เมื่อฝนโปรยหยดสุดท้ายฉันเพียงขอให้เธอ
เนี่ย ดูทำหน้าสิ อยากเห็นเจนมีความสุขนะ รู้ป่ะ
ฉัน
พอเจนยิ้ม
อยากขอให
คนอื่นก็อยากยิ้มตาม
้ลม ช่วยพัดมาอีกหน่อย
มีความสุขด้วยกันแบบเนี้ย
ให้ฝนโปร
มันดีมากเลยอะ
ย เพราะว่าฉัน
แต่เนี่ยก็ปลายฝนแล้ว
อยากให้เธอยืนเคียงข้างกัน
มันคงถึงปลายทางของเราแล้วสินะ
รอฝน
เป็นไปได้ไหมถ้าปีหน้าเราเจอกันอีกนะ
เธอ
นะเจนนะ เฮ้ย
ไม่อะเราว่าจบกันแค่นี้แหละ
ที่รอฝนนานอีกหน่อย
โอ้ย
ฝนช่วยโปรยอีกหน่อย
ชัดเจนไหมล่ะ โบกมือลาอาการป่วย
เป็นคนที่โชคดี
ใช้ชีวิต สวยๆ ด้วยวิตามินซี
สักนิ
200% ดื่มCvitt
ด
ทุกวัน